ไม่ได้ซ้อมครับ ทางโกบอกฝากฝาก
ห้าแยกข้างหน้านะครับหักขวาขึ้นเนินไป และพอขึ้นเนินไปแล้วนะครับ
ต้องมีช้างข้ามนะแทนนาย
กลางเนินถ้ากรรมการพร้อมแล้วนะครับขอมาแจ้งด้วยนะครับเราจะ
สอง หนึ่งไปค่ะ
ไปแล้วนะครับ A A หนึ่ง A สอง A สามนะครับ
ไปแล้วนะคะหนึ่งไปค่ะ โอ้ขอให้ทุกท่านโชคดี
โชคดีครับโชคดี
กับเกมการแข่งขันค่ะ ทุกท่านที่ชมอยู่ข้างสนามนับถอยหลังพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เรามาร่วมเกมกันเอ่อการสองหนึ่งไป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สาม สอง หนึ่งไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับเกมการแข่งขัน เมาให้กับทุกท่านเลยนะคะ ค่ะและในตอนนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณนะคะท่านพิสนรัตนชัยพร
อยากจะให้อยู่ตรง ก็วิทยุครับ นี่นี่
อาร์ตมาแล้วนี่
อาร์ตเที่ยว
ตามหลังมาตามหลังมาไปเลย
ตามไปถ่ายเลยข้างบนนะภาพดี
เอออย่า
เออวีไปอยู่ตรงข้ามน้ำก็ได้คุณเจเสียบทิ้งไว้
เสียบ
โอเค ตรงเลยครับ
ข้ามน้ำเออไปอยู่ตรงนั้นอ่ะที่เราจะจอดเมื่อกี้เนี่ย ก่อนข้ามน้ำ ป่ะป่ะป่ะ
เดี๋ยววีไปช่วยนะ
อัปเดตสถานการณ์สดๆให้ดูนะครับ บรรดาตากล้องนะครับทีมงานถ่ายภาพก็นำภาพมาส่งกันแล้วนะครับตอนนี้ส่งภาพกันแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอยู่ตรงนี้
ไม่เกี่ยวเขาจับเราไม่ได้เขาเป็นตำรวจจราจร
อ๋อ เขาก็ส่งสาย ได้ยังไงเขาทำได้หมดอ่ะโอ้โหตรงนี้เราเลยหันไปดูเส้นทางนี้โอ้ฝนตกเยอะมากๆเลยนะสำหรับเส้นทางของการแข่งขัน mountain bike นะคะ โอ้โหดูทิ้งทิ้งโค้งทิ้งโค้ง โค้งแบบไม่เปิด
นะครับ สิบห้าปีชายไม่เกินสิบห้าปีชาย โอ้นะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
อ่าพี่เทียยกล้อแล้วนะครับโอ้
โอ้ ยังแจ๋วคุณวีรยุทธ์พามา
ย โอ้โหตรงช่วงเข้าเส้นนั้นมีโยกแข่งกันเข้าเส้นเลยนะ
นี้ แล้วก็การแข่งขันของเราก็มีมาสองวันแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นการแข่งขัน ครั้งหนึ่งลำปางลำพูนแล้วก็แม่ฮ่องสอน ซึ่งในกลุ่มจังหวัดนี้ ก็ได้มาพิจารณาเห็นว่า
อันดับที่หนึ่งได้แก่คุณพีรพลชาวเชียงขวางค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ อันดับที่สองนะคะ คุณณัฐวัฒน์สุภชีวกุลค่ะ รับมอบถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลค่ะ อันดับที่สาม ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาด้วยนะคะ
ครับอันดับที่หนึ่งนะครับคุณศิลาชัยชูมือกูครับลุ่มน้ำฝางครับ มอบเป็นถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลนะครับ อันดับที่สองครับคุณสิทธิชัยตะรังสีครับเสือดอยคำครับ ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลนะครับ อันดับที่สามครับ เสือซอยสี่ มอบรางวัลแล้วนะครับขอเชิญท่านหัวหน้าถ่ายรูปร่วมกับนักกีฬาด้วยนะครับ
พลภูพัวค่ะ รุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปีทำคะแนนรวมได้ สามสิบหก คะแนน ต่อไปอันดับรุ่นอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปีค่ะ ทำคะแนนรวมได้ดีที่สุดทั้ง สี่ สนามและได้รับถ้วยโอเวอร์ออลไปนะคะ ทำคะแนนรวม นี่คือถ้วยรางวัลของผู้ชนะค่ะ ทุกท่านจะได้รับไปนะคะ มากนะเพราะท่านสามารถมาถึงตรงนี้จุดนี้นะณวินาทีนี้
ถ้าไม่ได้นี่คือไม่สามารถ
ใช่ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็ก้าวต่อไป ได้รับเสื้อสามารถถ้วยรางวัลและเงินรางวัลท่านละ ห้าพัน บาททุกท่านค่ะ
ยังเหลือ overall นะคะรุ่น B
รุ่น B ครับยังเหลือรุ่น B นะครับ
นะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะ มอบรางวัลเงินรางวัลนะคะ และถ่ายรูปกับนักกีฬาค่ะ